วันนี้ก็อนุโมทนา พอดีพอมีดีพอดีมีเรื่อง ก็เลย อยากจะพูดในเรื่องของบรมธรรมด้วย อ่ะก็เอามือลงเอามือลง อ่ะตั้งใจฟังอ่ะอย่างน้อยๆก็ให้มันเข้าใจบ้างนะนะ บรมธรรมนี่เป็นสิ่งที่มนุษย์ควรได้ทุกๆคน อ่ะบรมธรรมเนี่ยมันมีสี่ข้อ หรือท่านเรียกว่าง่ายๆก็คือพรหมวิหารสี่นั่นแหละ รู้ไหม
พรหมวิหารสี่
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ขา
สี่อย่าง เราเคยได้ยินไหม ได้ยินเมตตา แปลว่า
เมตตา
ปรารถนา ใช่ไหมปรารถนาดี อยากให้เราและคนอื่นมีความสุข แล้วก็ กรุณาทีนี้ ว่า
กรุณา มุทิตาคอยยินดี
ใกล้กันนะ กรุณาเนี่ยสงสารเขา อยากช่วยเหลือเขา เวลาเขาตกทุกข์ได้ยาก เห็นไหม อยากให้เขามีความสุข อยากช่วยเหลือกัน แล้วก็อันที่สามก็คือมุทิตาคอยยินดีคนที่เขาได้ดีแล้วก็ดีใจกับเขา ชื่นใจกับเขา หรือไม่ช่วง ที่เขา เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ มันเกิดใช่ไหม มันเกิด ไปช่วยดีใจเขา ไปช่วยเขาแก่ลง
เมตตากรุณามุทิตา
แล้วก็อันที่สี่ก็คือวางใจให้เป็นกลาง
อุเบกขา
นะ อุเบกขา แล้วทีนี้จะถามนะทีนี้ จะถามว่าระหว่างเมตตาที่เราได้ยินนั่นแหละ เมตตาปรารถนาดีแล้วก็สงสารเขากรุณาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเวลาเรามาใช้ แค่คิดในใจนะยังไม่ต้องตอบเพราะตอบก็คงไม่ถูก
ตอบได้บ่ตอบได้อยู่แต่พูดไม่ออกเนาะเหมือนยายนั่นแหละ
สองอย่างเนี่ย เหมือนจะเข้าใจ คนไทยของเรานะ เหมือนจะเข้าใจแต่ไม่ค่อยเข้าใจ ถ้าถามว่า
กรุณา
เมตตากับกรุณามันแตกต่างกันยังไง
กรุณา
มันแตกต่างที่คนเรามันมีชั่วเกตทีดีเกตหน
ช่วย
มีชั่วมีดีบางครั้งมันก็ลืมตัว ก็ไปแอบทำชั่วซะ ชอบโกหกตัวเองบางครั้งก็ทำดีอยู่หรอก บางครั้งทำดีมาเกือบตลอดทั้งชีวิต ทำผิดครั้งเดียว คนมันก็จำจังเลย <laughs> อ้าวจริงๆนะเสียเสียรอบเดียวบางทีก็เสียเขาเรียกว่าเสียหมาเลยก็มี คนเรา ถ้ามีหลักพรหมวิหารสี่ร่วมๆกันเราก็คงไม่มีอะไรมากมั้ง จริงๆแล้วเขาเรียกว่าเวลา คนเรามันตกอับใช่ไหม คนเราก็ต้องมีเมตตาจริงๆมีปรารถนาดี ท่านจึง สอนให้เราเวลาเราแผ่เมตตาอหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขถ้าเรามีความสุขเราก็อยากเผื่อแผ่ไปคนไหนตกทุกข์ได้ยาก เราก็อยากช่วยเขา มันเป็นหลักสัจธรรมของชีวิตที่มนุษย์ทุกคน จะต้องได้รับมัน สิ่งพวกนี้ แต่ถ้าเราไม่มีธรรมะแต่มีธรรมะเอาไว้เพื่อ ว่าตัวเองมีความรู้มากกว่าเขาก็ไม่ใช่ไม่ได้ เอามาข่มกัน ดีไหม มันก็ใช้ได้เป็นบางครั้งบางคราว แต่ถ้าเรามาร่วมกัน มาร่วมในหลักของหลักพรหมวิหารสี่ หลักความสมัครสมานสามัคคี หลักพุทธศาสนาหัวใจหลักจริงๆเลยนะท่านให้ เกิดความสมัครสมานสามัคคีแม้แต่แม้ไม่ใช่พุทธศาสนาก็ศาสนาอื่นๆเขาก็ให้รักกัน เขาไม่มาฆ่ากันหรอก โลกใบนี้มันไม่งั้นมันก็อยู่กัน เห็นไหมที่เขาที่เราเรียนมาใช่ไหมมีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยครั้งที่สามเนี่ยกำลัง กำลังอยู่ <laughs> เพราะว่าเราให้ทานกันไม่ไม่ได้ให้อภัยกันไม่ได้ใจมันไม่เป็นกลางไงมันมีอคติต่อกัน คุยกัน ทำใจให้เป็นสากลไม่ได้ไงเกลียดเอาโยนความเกลียดออกไม่ได้ ใช่ไหม นี่แหละ เราต้องทำใจมันได้ ต้องฝึกให้มันได้ไม่งั้นเราจะเสียเพื่อนไป คำคำเดียวเนี่ยบางครั้งมันต้องซื้อใจกันนะ ถ้าเราอยากมีเพื่อนหรือว่าเราอยากตัดขาดเลย แต่บางคนถ้าไม่ดีจริงๆเราต้อง ตัดมันมีนิทานเก่าของคนจีนใช่ไหมเป็นเพื่อนกันมาแต่เด็กแต่เล็กเลย ทำอะไรก็ทำด้วยกันไปไหนก็ไปด้วยกันกินนอนอะไรก็ทำด้วยกันแต่เวลาทำชั่วมา ชอบเอาเปรียบเพื่อนไง อะไรก็เอาเปรียบเอาเปรียบเอาเปรียบบ่อยๆ คนเรามันมีสะสมใช่ไหมทีนี้ก็เขาเรียกว่า ทำพิธี ฉีกเสื่อว่า ทีนี้ไม่นอนร่วมกันนะ ก็เหมือนกับผัวกับเมียใช่ไหม <laughs> ตอนอยู่ด้วยกันแรกๆก็รักกัน
ทะเลาะกันก็นอน
พอหลังๆก็แยกทางกัน แต่ก็อยู่ในโลกใบนี้ร่วมกัน แต่ว่า เวลาคบจะทำอะไรเราต้องดูก่อน เราต้องเลือก บรมธรรมเนี่ยมันมีอยู่สี่ข้อนะ ให้เราคิด อันแรก เขาเรียกว่ารู้จักฉลาดคัดสรร คัดสรรเติมเต็มความสุขอันไหนที่เป็นความสุข เรารู้ใช่ไหม ไม่ใช่สุขแล้วไปบังเบียดคนอื่นนะ ให้ท่านได้มองอยู่ในศีลห้านี่แหละ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ให้มองอยู่ในรูปของศีลห้านี่แหละเพราะว่าศีลห้านี่มันเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ รู้จักคัดสรร ฉลาดฉลาดคัดสรรแล้วทีนี้ก็ เราก็มาเติมเต็มเติมเต็มความเป็นมนุษย์ ส่วนใหญ่มันจะขาดกับมันเกิน แม่นบ่ บ่พ่อบาทกับเกินบาท
อะไรก็เกิน เกินแต่ละคน
ขาดศีลห้าไปก็มันไม่เต็มอ่ะ ใช่ไหม
มนุษย์เรา
เอาข้อละยี่สิบใช่ไหมหักออกข้อละยี่สิบห้าข้อก็หนึ่งร้อยใช่ไหมหักข้อยี่สิบก็วันนี้ ทำอะไรบ้างที่ผิดศีลตื่นเช้ามา เดินมาบางที ตบยุงบ้าง <laughs> ฆ่ามดบ้าง <laughs> ไอ้โน่นไอ้นี่ก็หักไปยี่สิบทีนี้ก็เหลืออีกสี่ทีนี้ เหลือแปดสิบใช่ไหม ก็หักไปหักไปพอหมดทั้งห้านี่ก็หมดจากความเป็นคน นั่นแหละเขาเรียกว่า เติมเต็มความเป็นมนุษย์ไม่ได้ เราพยายามเติมเต็มให้มันได้ในเรื่องศีลห้าตั้งใจทำ ห้าข้อเนี่ยเราจะรู้ว่าวันไหนที่เรา มีศีลห้าเติมเต็มในจิตในใจว่ามนุษย์เราเต็มร้อย มนุษย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยสิบร้อยยี่สิบอันนั้นมันเกิน <laughs> มันเกินพอดี เดี๋ยวมันจะไปข่มเขา ผู้ <laughs> อื่นบดีจักคนน่ะนะใครแน่ตาเฮาน่ะนะ กันอ้วยไปก็ใครแน่ตาพีตาหนองเฮาที่ว่า <laughs> แล้วอะไรอีก อันที่สองอันที่สามเนาะ อันแรก หาความสุขฉลาดคัดสรรเลือกเอาเฉพาะอันไหนที่อันไหนที่ทำให้เราทุกข์ เราก็อย่าไปทำบ่อย ทำบ้าง มันก็มีบ้างใช่ไหมเราเป็นปุถุชน แต่ถ้าเราจำได้แล้วทีนี้ฉลาดแล้วทีนี้เราก็คัดสรรเฉพาะเรื่องความสุขแล้วทีนี้ก็เติมเต็มความเป็นมนุษย์อันที่สามก็ทำใจให้บริสุทธิ์ ทำจิตใจมันแช่มชื่น เบิกบานแจ่มใสตื่นเช้ามาก็รู้สึก ให้รู้จักยิ้มบ้าง ยิ้มง่ายๆ <laughs> แม่นบ่ว่ามันหน้าบูดอึ้งตึงคือปนข้างขึ้น จักเป็นอันใดเป็นอันใด จักดีจักให้ หน้าก็ไม่ค่อยสวยอยู่เพราะว่า
มันบึ้งมันไม่สวยแล้ว
แห่ง แห่งผู้หายแห่งตื่นต้นเหม็นอีก ตื้มเข้าไปอีกเป็นนี่ อ่ะก็โมทนาบุญนะอย่างน้อยๆก็ได้นะวันนี้ ในบรมธรรมหลักพรหมวิหารสี่
ได้แล้ว เมตตากรุณา
เวลาทำงาน
วิหารสี่
เอาไปใช้นะเอาไปใช้ ใช้กับตัวเองให้มันเกิด
อุเบกขาคือเราก็คือเรา
ให้มันเกิดกับจิตกับใจเรานั่นแหละทำบ่อยๆรู้จักผ่อนคลายให้ตัวเองเขาว่ามาเราก็มองดูเอ๊ะเรา
ให้อภัยนี่แหละ ดีที่สุดอุเบกขา
ถ้าเราไม่เป็นเราก็ไม่ไม่เห็นเป็นไรครับใครพูดมา อ๋อเราเราบริสุทธิ์ใจ เขาพูดว่าอ๋อเขาเตือนเราหรือว่าเขานินทาเราใช่ไหมอ๋อเขาเตือนเรา
ถือว่าเขาเตือน
อนุโมทนาด้วย ถ้าในใจแต่อย่าพูดออกไปนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะทะเลาะกัน อ่ะเอาน้ำกดน้ำนพร